บ้านสรรพยา วิถีชีวิตแห่งสายน้ำเจ้าพระยา รู้หรือไม่ ชุมชนสรรพยาจังหวัดชัยนาทมีอะไรน่าเที่ยวกว่าที่คุณคิด สถานที่เราจะพาไปรู้จักที่แรก คือ อาคารโรงพักเก่าสรรพยา อาคารโรงพักเก่าสรรพยา มีประวัติยาวนานกว่า 100 ปี และได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปกรรมดีเด่นประจำปี 2561 บรรยากาศโดยรอบมีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ และมีการแต่งตัวยุคเก่าของตำรวจเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป สถานที่ 2 คือ ตลาดโรงพักสรรพยาที่มีของอร่อยและของขึ้นชื่อของชุมชนมากมาย ภายในตลาดจะได้รับความรู้สึกที่ย้อนยุค เพราะสองข้างทางจะเป็นอาคารบ้านเรือนเก่าที่ทำให้รู้สึกถึงความโบราณ และสถานที่สุดท้ายคือ วัดสรรพยาวัฒนาราม เดิมมีชื่อว่าวัดเสาธงหิน หรือวัดวังหินได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดสรรพยาวัฒนารามเมื่อปีพ.ศ. 2495 สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดคือ หลวงพ่อพุทธสำเร็จ ชื่อเต็มคือ พระพุทธสามัคคีศรีสรรพยาประชานาถ จุดเด่นอยู่ที่จำนวนพระสำริดองค์เล็กที่ประกอบรวมกันเป็นองค์หลวงพ่อพุทธสำเร็จจำนวนพระที่ใช้สร้างทั้งสิ้น 137,000 องค์ และยังมีรูปปั้นพระสาวกกำลังนมัสการพระบรมศพ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองสรรพยาอย่างยาวนาน เอาล่ะ พูดถึงประวัติกับสาระกันมามากแล้ว เราไปดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันดีกว่า ที่แรกคือ การเก็บไข่เป็ดไร่ทุ่งสรรพยายามเช้า เราจะได้เจอกับน้องเป็ดกว่า 3,000 ตัว ที่เราจะได้รับความน่ารัก และความสุขกับการเก็บไข่ และรับบรรยากาศยามเช้าที่เราจะผ่อนคลาย เอาล่ะ เราไปกันต่อที่การทำข้าวเกรียบลอยน้ำสูตรโบราณ ขนมพื้นถิ่นที่หากินไม่ได้นอกจากอำเภอสรรพยาแห่งนี้ เราได้เรียนรู้การทำขนมไปแล้ว เราไปเรียนรู้การนำของไม่มีค่ามาทำให้เกิดรายได้ของชุมชนกัน คือการสานตะกร้าผักตบชวาที่หาได้จากแม่น้ำเจ้าพระยานำมาสานให้เป็นเสื่อ ตะกร้า หมวก หรือของใช้อื่นๆ ส่งออกทั่วประเทศ ต่อมาเรามาดูของขึ้นชื่อของชุมชนที่เป็นสินค้าโอท็อปกันดีกว่า คือขนมหน้างากุ้ยหลี่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 อร่อยด้วยสูตรโบราณ ฟังมาถึงตรงนี้ล่ะ ดูเหมือนคุณจะเหนื่อยมาลองยาหม่องสูตรสับยา ที่ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวหรือบรรเทาอาการเครียดได้ ต่อกันเลยที่สบู่สมุนไพรของเราที่ไม่มีผสมสารเคมีไม่มีสารเพิ่มฟอง ดีต่อผิวพรรณมีประโยชน์ต่อร่างกาย และสุดท้ายนี้พวกคุณได้รู้แล้วว่า ชุมชนที่มีความคลาสสิก มีสถาปัตยกรรมที่มีอายุมากกว่า 100 ปี ที่ได้รับกลิ่นอายของยุคเก่าและมีธรรมชาติรายล้อมมีทั้งภูเขาแม่น้ำเจ้าพระยาและทุ่งนาข้าว คือชุมชนบ้านสรรพยา